คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะ รวม3นอยสูตรวัดดวงนะคะงวดประจำวันที่ 26 เนาะเพื่อนๆคะเรามาดูผลของวันที่ 25 กันก่อนเนาะพิเศษนะคะออก 935 แล้วก็ 82 นะคะ รอบปกตินะคะเพื่อนๆ278 เนาะแล้วก็ 52 ค่ะ รอบ VIP นะคะ 709 แล้วก็ 13 นะคะ 35 นะคะเพื่อนๆท่านไหนเนาะที่รูดเลข 3 นะคะต้องให้เด่นที่ 7 และ 3 วิ่ง 7 รูด 3 นะคะ รูด 3 ก็จะเข้า 35 นะคะเพื่อนๆ28 ไม่เข้าเนาะ78 นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง 7 นะคะเพื่อนๆก็เข้าหลัก 10 เนาะแล้วก็ 52 นะคะเพื่อนไม่เข้านะคะ 09 ไม่เข้าเนาะ13 นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลข 3 ก็เข้า 13 นะคะ สูตรวัดดวงนะคะเข้าเพื่อนๆที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะส่วนตัวที่เจาะไม่เข้าค่ะเพื่อนๆยังไงเราก็ไปตามกันต่อนะคะของวันที่ 26 นะคะ เลขเด่นนะคะเพื่อนๆมี เลข 4 กับเลข 3 นะคะ เลข 4 มี 40 ค่ะ 41 42 44 45 นะคะส่วนเลข 3 ค่ะเพื่อนๆ 30 31 35 37 38 นะคะตัวกันจะเป็นเลข 8 นะคะ มี 80 ค่ะเพื่อนๆ 81 82 85 ตัวสุดท้ายก็คือ 87 นะคะท่านไหนที่ชอบก็ตามชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข 4 รูดเลข 3 นะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยเนาะ เพื่อนๆคะคิดว่าเลขเบิ้ลจะมาหรือเปล่าคะ ต้อมกันเลขเบิ้ลเป็น44ไว้เนาะกันเลขเบิ้ลเป็น44ไว้นะคะคะคลิปนี้นะคะต้อมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยฮานอย3นอยเป็นสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบก็ตามเนาะแต่ถ้ายังไม่ชอบนะคะก็ดูเพื่อความบันเทิงรับชมเพื่อเป็น แนวทางไปก่อนเนาะยังไงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย